สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ที่ราคาไม่ถึง 500,000แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะยังมีwarranty นะคะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรยังอยู่นะคะ และมีประวัติดูแลศูนย์ทุกระยะเลยเป็นรถบ้านมือเดียวสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่หารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ไปได้จุๆเยอะๆนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi นะคะ Xpander 1.5 GT รุ่นท็อปสุดมาในปี 2020 วันนี้นะคะ เราขายเพียง 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดได้รถ 7 ที่นั่งเข้าศูนย์ตลอด ไม่ควรพลาดคันนี้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ทางร้านเรานะคะ ฟรี VAT ฟรีค่าโอนให้ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวด และวันนี้นะคะจะพาไปชมภายนอกภายในนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหนเข้ามาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะได้กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi สวยๆ แบบนี้เลย และยังได้ตัวอักษรนะคะคำว่า Xpander นะคะ ติดให้ที่ฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า LED นะคะ และยังได้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นสีดำนะคะ สีใหม่มากนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะสำหรับสีดำนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆ และสำหรับคันนี้นะคะ ยังได้รับการตรวจเช็คนะคะ จาก One2Car Inspection นะคะ ว่าได้รถสวยนะคะ เป็นรถเกรด A นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เขาจะได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 16 นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำสวยมากค่ะ และคันนี้นะคะยังได้ยางใหม่ปี 2022 กันเลยนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ไม่มีคราบจมน้ำนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาให้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะใส่นะคะกันรอยนะคะมาให้ทั้ง4บานเลยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยใส่กันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะคันนี้นะคะ ไฟท้ายมาแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ภายในนะคะ สามารถนะคะพับเบาะแถวที่ 3 ได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่นั่งไม่ครบ 7 ที่นั่งนะคะ สามารถพับแล้ววางของได้แบบนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใหม่มากกินใหม่ยังอยู่เลย และยังได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ไปใช้งานได้จริงด้วยค่ะ และให้ดูคานด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับค่ะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ คันนี้มีเล่มโอนได้ 100% ค่ะ และภายในคันนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของ Xpander คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มาก และที่สำคัญนะคะ มีกุญแจให้ 2 ชุดนะคะเหยียบเบรกกดปุ่มค่ะ นี่อันนี้จูสตาร์ทรถแล้วนะคะ เสียงเครื่องนิ่มนิ่มนวลมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะเริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพใหม่มากปีกเบาะยังแน่นยังตึงเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของแผงประตูค่ะ เป็นสีดำนะคะ มีคิ้วโครเมียมนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยมากค่ะ คอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันค่ะ มีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยสะอาดมากนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเก่าดูแลดีมากๆ ในส่วนของหน้าจอค่ะดูกันบ้างเลยนะคะออปชันนะคะ มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ FM AM นะคะ สามารถนะคะฟังวิทยุได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมี power outlet ให้ 1 จุดนะคะ ส่วนเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติค่ะ เป็นแบบมือแบบ manual นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในช่องตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 ช่องนะคะ มีที่นะคะแอบใส่ของตรงนี้ให้อีก 1 จุดค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์แท้ๆเลยนะคะ เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ ยังมีนะคะ ระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้แล้วนะคะ ได้ระบบปุ่ม Engine Start และที่สำคัญนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคันนี้นะคะมีประวัตินะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ เดี๋ยวจูนเปิดให้ดูนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เข้าตลอดทุกระยะเลยนะคะ ระยะถัดไปนะคะ สามารถดูได้ที่ป้ายแขวนคอพวงมาลัยแล้วนั่นเองค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ จูนให้ดูเลยนะคะ ได้รับการตรวจเช็คนะคะ จาก One2Car Inspection เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าได้รถเกรด A แล้วนั่นเองค่ะ นี่ลูกค้ารับรถไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะคันนี้ เข้ามาชมกันเลยนะคะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เบาะภายในห้องโดยสารเนี่ยใหม่มากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีตัวติดตั้งคาร์ซีทมาให้ด้วยนะคะ แล้วนะคะถ้าเราจะเข้าไปด้านในนี่พับแบบนี้นะคะ ง่ายมากค่ะ ค่อนข้างเบาเลยนะคะ แล้วก็เข้าได้สะดวกสบายค่ะ สามารถนั่งได้จริงนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ และนะคะแอร์ห้องผู้โดยสารไม่ร้อนแน่นอนนะคะ นี่เพราะเขามีแอร์ตอนกลางนะคะ ช่องเนี่ยจุกๆ เยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถนะคะเพิ่มพัดแรงความแรงของลมนะคะ ได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะคะฝ้าเพดานใหม่มาก และที่สำคัญนะคะ ได้รถ 7 ที่นั่งที่ราคาไม่ถึง 500,000 แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ เริ่มมาจากห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ คานด้านหน้านะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะรูกลมๆนะคะ แผ่นมอกยังอยู่นะคะ แผ่นฝากระโปรงใหม่มากนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ ตัวเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 ซีซีนะคะ หรือ 105 แรงม้านั่นเองค่ะ จูนทดลองขับแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ขับง่ายนะคะคล่องตัวมากๆเลยนะคะ ขับสบายนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยกำลังพอดีเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่หารถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาบอกเลยว่าถูกมากๆ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ กับ Xpander นะคะ 1.5 ตัว GT นะคะ รุ่นท็อปสุดปี 2020 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาน่ะพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ซื้อสดนะคะ แล้วก็ฟรี VAT นะคะ ฟรีค่าโอนให้ และของแถมบอกเลยว่าจุกๆ แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังนะคะกล้องหน้า 1 ตัว ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็ม และคันนี้นะคะยังมีwarranty จากศูนย์นะคะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรยังอยู่นะคะ ลูกค้าคนต่อไปนะคะ ได้ไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีประวัติดีแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าคนใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้จริง ๆ ที่ร้านนะคะ ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย ร้านเราหาง่ายมากค่ะ ติดกับโลตัสนะคะไทรน้อย ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพียง 5-6 นาทีเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้หรือวิดีโอนี้นะคะ หรือเห็นรูปภาพนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลย พี่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะแล้วก็มีนะคะ บริการนะคะ ส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ ผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ และคันนี้นะคะ บอกเลยว่าประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และยังมีนะคะ ได้รับการตรวจเช็คจากOne2Car Inspection นะคะ เรียบร้อยแล้วว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆเข้ามาอีกนะคะ และวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ